คลิปนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะครับ เพราะผมจะพาทุกท่านไปแกะกล่องรับชมรองเท้าวิ่งแบรนด์จากประเทศไทยนะครับ ที่ตั้งชื่อตามดาวหางที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในโลกนั่นก็คือ Unpause Halley Series ที่อยู่ในกล่องนี้เองนะครับ ไปชมกันอย่างด่วนเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็บอกเลยครับภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับ นั่นก็คือผมได้รับรองเท้าวิ่งแบรนด์จากประเทศไทยนะครับ มาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ก็ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็ต้อง ขอกราบขอบพระคุณนะครับ Unpause Thailand นะครับ Unpause Shoe นะครับ บริษัท Unpause ที่เป็นผู้ผลิตนะครับรองเท้าวิ่งนะครับ Unpause นะครับที่ได้จัดส่งรองเท้า Unpause Halley Series คู่นี้มาให้ผมนะครับ มาแบบเซอร์ไพรส์ด้วยนะ คือไม่บอกไม่กล่าวมาก่อนเลยนะครับ ก็จัดส่งมาเลยอันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ ภูมิใจจริงๆนะครับ ดีใจมากๆที่ เล็งเห็นคุณค่าของช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยช่วงเมื่อปลายปีนะครับ ช่วงที่ยังเป็น prototype อะที่พี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านเขาเริ่มรีวิวกันอะทาง Unpause ก็ส่งมาให้ผมแล้วนะ ส่งมาปุ๊บปรากฏว่ารับมาตรวจปุ๊บโอ้โหโควิด2ขีดนอนหงิกนะครับดูแลลูกก็เลยจำเป็นจะต้องส่งกลับไม่ได้ทดลองนะครับ จนถึงวันนี้ทาง Unpause ได้ผลิตออกมาเรียบร้อยแล้วจัดจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แอบเซอร์ไพรส์โอ้โหแอบเซอร์ไพรส์ผมเลยนะ จัดส่งเจ้าตัว Unpause Halley Series คู่นี้มาให้อีกนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเป็นคลิป Unbox แกะกล่อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังนะครับ บอกเลยว่าต้องแกะกล่องให้ดูอะเนื่องจากว่ามันเจ๋งจริงๆ เจ๋งตั้งแต่กล่องนะครับ เดี๋ยวไปชมกันแล้วกันนะครับว่า Unpause Halley Series คู่นี้มีสเปครายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ ติดตามรับชมได้เลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องนะครับ เจ้าตัว Unpause Halley Series คู่นี้กันเลยนะครับ อันนี้ ต้องบอกเลยว่าประทับใจตั้งแต่เจ้าตัวกล่องเลยนะ กล่องเป็นกล่องสีดำเรียบหรูนะครับ สีดำด้านนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ยี่ห้อ Unpause นะครับ ตัวฟอนต์สีทอง เป็นกล่องที่แบบ กล่องดีอ่ะ กล่องโคตรดีอ่ะ หนาแล้วก็หนักนะครับ ตรงนี้ก็จะระบุนะครับ ชื่อรุ่น Halley Series นะครับ คู่นี้จะเป็นไซส์ 9US นะครับ 42.5 27 เซนติเมตรนะครับ สีคู่นี้ก็จะระบุไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือจะชื่อสีว่า Radiant Gourmet นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด 3 สีนะครับ ที่เปิดตัวมานั่นก็คือสีเขียว Mango Tonic นะครับ สีออกส้มนะครับ ชื่อสี Ember Glow นะครับ แล้วก็คู่นี้ที่ทาง Unpause ส่งมาให้ผมเนี่ยจะเป็นสี Radiant Gourmet นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเขา เรียกว่าอะไรอ่ะ มีแรงบันดาลใจเกี่ยวกับเรื่องสีด้วยนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ การเปิดกล่องนะครับ จะเปิดจากด้านข้างลักษณะนี้ เป็นแม่เหล็กนะครับ เป็นแถบแม่เหล็กเปิด เปิดมาอย่างนี้เลย โอ้โห สุดอะ เห็นไหมเนี่ยอยากให้เห็นนะ นี่เขาจะเขียนว่า เห็นไหม ตายละ เปิดไงดีนี่ Master of Speed Project H นะครับ H ก็คือ Halley นั่นเองนะครับ เป็นสีทองเท่ๆเลยนะครับด้านในนี่ก็จะมีถุงมาให้ด้วยนะ เป็นถุงใส่รองเท้าอย่างดีอ่ะใหญ่ด้วยเนาะ แล้วก็เขียนตรงนี้ สิ้นสุดการรอคอยอันยาวนาน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ดาวหางฮัลเล่
มันยอดมาก
ล็อต 001 เดินทางมาถึงโลกแล้วนะครับ เขาบอกว่าคำเตือน ฮัลเล่มีความเร่งสูงมากโปรดมัดเชือกรองเท้าให้แน่นและเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับ ลิ้นรองเท้ามีคำเตือนอะไรอีกเนี่ย ลิ้นรองเท้าใช้วัสดุหนังกลับอาจทำให้สีตกแนะนำให้ใส่ถุงเท้าสีเข้มหรือสีเดียวกับลิ้นรองเท้านะครับ ก็ขอบคุณนะครับคำเตือนสำหรับ Unpause นะครับแจ้งมา เท่เลยนี่มีรูปดาวหางด้วย ใช่ป่ะใช่เท่เอาละครับแล้วก็กระดาษห่อก็จะเป็น Unpause อย่างนี้เลยนะ นี่ สองข้างเลยนะครับ โอ้นี่มีลายรูปดาวหางด้วยนะ เป็นสีเดียวกับตัวนี้เลยเป็นดาวหาง Halley Series นะครับเป็นแท็กล็อต001นะครับนี่ก็คือล็อตแรกเลยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เอาข้างไหนดีเอาข้างนี้มาดูแล้วกันกล่องเนี่ยโคตรดี กล่องดีมากแบรนด์แบบโอ้โห ใส่ใจมากนะครับกับเจ้าตัวการดีไซน์นะครับแล้วก็วัสดุต่างๆเดี๋ยวผมเอา รองนี้ออกก่อนนะครับ เอาละครับนี่ก็คือ Unpause นะครับ Halley Series นะครับอันนี้เป็นสี Radiant Gourmet นะครับเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับสีนี้นะครับก็คือเป็นอีกหนึ่งสีที่ทางแบรนด์ได้แรงบันดาลใจมาจากแสงของดาวหางฮัลเล่นะครับ ดึงเอกลักษณ์ของแสงที่กระทบจากดวงอาทิตย์และดึงเอาสีของชั้นบรรยากาศในช่วงระยะเวลานั้นที่โคจรอยู่ในระบบสุริยะดังภาพที่ปรากฏนะครับนี่ผมเอาภาพขึ้นให้ดูนะ ก็เลยเป็นสีนี้ขึ้นมานะครับดุดันนะครับ สีดุดันเลยก็คือเป็นสีดำนะครับแล้วก็เนี่ยไล่เฉดสีน้ำเงินเหมือนท้องฟ้าครับเวลาสีดาวหางพุ่งออก นะมันก็จะไล่เฉดลักษณะนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเริ่มจากตัว upper นะครับ upper หน้าผ้าเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า TPU Mono Mesh นะครับก็คือเป็นผ้า mesh นั่นเอง สังเกตว่าจะเป็นผ้า mesh ผ้าตะข่ายนะครับโดยที่บริเวณด้านหน้านะครับตรงรองเท้าเนี่ยก็จะมีเป็นตัวหุ้มด้วยลักษณะยางนะครับแล้วก็มีเจาะรูระบายอากาศตรงนี้ด้วยนะครับ ไล่เฉดสีนะเห็นไหมเป็นสีเขียวสีฟ้าเนี่ยไล่มาตั้งแต่ midsole แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะเป็นสัญลักษณ์ Unpause ไล่มาตรงนี้เป็น mono mesh นะครับก็ มีผมเท่าที่จับดูนะวัสดุเนี่ยก็คือมีความ แข็งแรงนะครับแข็งแรงคงทนแต่ว่า เดี๋ยวเรื่องระบายอากาศเดี๋ยวขอลองนะลองวิ่งนิดนึงเพราะผมว่ามันดูทึบๆอะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเนาะแบรนด์ยาโกะนะพูดตรงๆนะโอเค ตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นวัสดุหนังกลับนะครับสีดำนะครับก็เป็นลิ้นแบบบางนะครับแล้วก็ มีเจาะรูระบายอากาศแถวๆนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ตัว ลิ้นก็มีความบางแต่ว่าไม่ได้ตัดเข้ารูปข้อเท้ามากนะก็จะตัดตรงๆนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ Unpause ตรงนี้ ตัวเชือกรองเท้านะครับจะเป็นเชือกแบบ เป็นเหมือนมีเขี้ยวๆอ่ะคล้ายๆในพวก Next Percent หรือว่า Alpha Fly นะครับที่เป็นตะขอนะครับก็ช่วยในการมัดยึดติดให้มันแน่นมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีระบุ Halley Series นะครับบริเวณ Heel Counter นะครับก็จะเป็นขึ้นเป็นโครงนะครับขึ้นรูปแข็งๆแล้วก็บุโฟมนะจะบุตรงนี้เขาจะบุบริเวณตรงนี้หนาๆแค่ตรงนี้เนาะแล้วก็วัสดุข้างในก็จะเป็นแบบ เป็นอะไรอ่ะ ก็จะเป็นผ้าแบบนุ่มๆนิดนึงนะครับไม่ได้นุ่มมากเนาะ แต่ว่าก็น่าจะล็อกข้อเท้าได้ดีเดี๋ยวไปว่ากันนะครับตรงส้นตรงนี้ก็จะมีระบุนะครับเขียนว่า Unpause นั่นเองสัญลักษณ์ Unpause บริเวณนี้นะครับ มาถึงตัวพื้นโฟมชั้นกลางนะครับพื้นโฟมเนี่ยจะเป็นโฟมเขาเรียกว่านี่ ระบุไว้ตรงนี้เลย เห็นไหมเอ่ย Solar Storm E Destiny นะครับก็คือเป็นโฟม2ชั้นนะครับชั้นบนกับชั้นล่างนะครับก็ให้ความนุ่มไม่เท่ากันเนาะ แล้วก็มีแผ่นคาร์บอนเนี่ยมองเห็นเลย เจาะรูให้เห็นแผ่นคาร์บอนเนาะ แผ่นคาร์บอนก็เท่ๆเลยเป็นลาย Kevlar เลยคาร์บอน Kevlar นะครับเท่าที่ผมบีบดูนะ ผมมีความรู้สึกว่าโฟมชั้นล่างเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้คือแทรกแผ่นคาร์บอนตรงกลางนี้ใช่ไหมครับ โฟมชั้นล่างที่อยู่ตรงเนี้ยมันเหมือนมีความนุ่มมือนะครับ นุ่มมือมากกว่าชั้นบนชั้นบนมันจะดู firm ๆแน่นๆเนาะแต่ชั้นล่างเนี่ยจะนุ่มๆนุ่มกว่านะครับเพราะฉะนั้นเขาจะใช้โฟมที่ความนุ่มไม่เท่ากันชื่อ Solar Storm E นั่นเองที่ระบุตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีอักษรเขียนว่า Accelerate your tempo นะครับก็คือเร่งความเร็วในจังหวะของคุณนั่นเอง เท่ๆไปส่วนโอ้ย้อนขึ้นมานิดนึง แผ่นรองพื้น SC Insole นะครับ โห Insole นุ่มอ่ะ แกะไม่ได้ น่าจะแกะไม่ได้แต่ Insole เนี่ยจับดูนุ่มเลย นุ่มเลยนุ่มจากแผ่น insole เลยความรู้สึกสัมผัสได้เลยนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันตอน on feet นะครับ เฮ้ยแต่มันก็โปร่งแสงเหมือนกันนี่ว่า ตอนแรกมันจับดูทึบๆนะอาจจะเป็นเพราะสีดำแต่เนี่ยเห็นไหมฮะ ผมว่าระบายอากาศน่าจะโอเคเลยล่ะเดี๋ยวไปลองเนี่ยโปร่งแสงเลยสำหรับตัว upper นะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ ส่วนพื้นรองเท้านะครับก็จะใช้พื้นยาง UPU Super Grip นะครับเป็นเทคโนโลยีของทางแบรนด์เช่นเดียวกันนะครับก็จะให้มาบริเวณด้านหน้านะครับตามสไตล์รองเท้าวิ่ง Super Shoe แหละแต่จริงๆอันนี้เป็นรองเท้าซ้อมทำความเร็วนะยังไม่ใช่รุ่น Elite เดี๋ยวมี Elite อีก ยางก็เท่าที่จับดูอ่ะ เอาสัมผัสเนาะสัมผัสไม่ได้หนึบแต่ว่าเดี๋ยวไปลองวิ่งค่อยว่ากันเนาะก็จะมีให้ตรงนี้แล้วก็ ให้มาตรงส้นซ้ายขวาแปะตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับอ้อย้อนกลับมานิดหนึ่งพูดถึง Stack High นะครับสำหรับ Stack High ของเจ้าตัว Unpause Halley Series คู่นี้นะครับส้นเท้าจะมีความสูง 39 มิลลิเมตรนะครับขณะที่ด้านปลายเท้าจะมีความสูง 31 มิลลิเมตรนะครับ 39 31 เพราะฉะนั้นคู่นี้จะเป็น drop 8 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักเจ้าตัว Halley Series คู่นี้ให้ดูกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับด้วย เครื่องชั่ง คุณภาพสูง จากประเทศจีนนะครับ โอเคคู่นี้นะครับเป็นไซส์มีป้ายไซส์บอกตรงนี้นะจะเห็นไหมเอ่ย ไซส์ 9 US 27 เซนนะครับลองดูชั่งน้ำหนัก ปัง สำหรับ Halley Series นะครับคู่นี้ไซส์ 9 US 27 เซนน้ำหนักอยู่ที่ 249 กรัมนะครับ249 กรัมก็เป็นน้ำหนักกลางๆนะครับไม่หนักแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับเท่าที่ผมสัมผัสดูเนี่ยตัว upper เนี่ยมีความบางเบาเลยแหละ มีความบางเบาเลยแต่ว่า น่าจะมีน้ำหนักในบริเวณพื้นโฟมครับตัวโฟม midsole เนี่ยผมว่ามันจะมีน้ำหนักนิดนึงเดี๋ยวค่อยไปว่ากันละกันตอนทดลองวิ่ง ยังไงเดี๋ยวไปลองสวมใส่กันดูนิดนึงแล้วกันนะครับลอง on feet ให้ดูว่าความรู้สึกแรกในการสวมใส่เป็นอย่างไรบ้างสำหรับเจ้าตัว Unpause Halley Series คู่นี้ไปลองใส่ดู เอาละครับตอนนี้ผมก็ลองสวมใส่นะครับ on feet ครั้งแรกนะครับกับเจ้าตัว Unpause Halley Series คู่นี้นะครับ สัมผัสแรกก่อนเลยนะครับก็เป็นความรู้สึกที่ firm แล้วกัน ไม่ได้เป็นรองเท้าประเภทนุ่มนะครับเป็นรองเท้าที่มีความแน่น firm นะครับสำหรับตัวหน้าเท้า อันนี้ไซส์ 9 US ก็ถือว่าพอดีนะครับพอดีสำหรับผมก็คืออาจจะบวกจากเท้าจริงไปสัก 0.5 นะครับ หน้าเท้าเนี่ยไม่กว้างมากต้องบอกก่อนเลยหน้าเท้าไม่กว้างมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนที่หน้าเท้า 2E หรือเท้ากว้างมากๆเนี่ยผมอาจจะแนะนำว่า ควรจะบวกอย่างต่ำๆคือ 0.5 หรือ 1 ไปเลยเนาะอันนี้ผมบวกมา 0.5 ก็รู้สึกว่าหน้าเท้าเนี่ยพอดีเลย เนาะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับบีบรัดหรือว่าแคบนะ ตัว toe box เนี่ยกำลังพอดีเนาะมันจะไม่ได้กว้างโปร่งบางเหมือนบางรุ่นบางยี่ห้อนะเป็น toe box ที่พอดีนะครับมาถึงช่วงบริเวณกลางเท้าหรือว่า midfoot นะครับ midfoot เนี่ยผมว่าค่อนข้างพอดี พอดีคือพอดีหมายความว่าเกือบและเกือบจะแน่นแล้วแต่เอาเป็นว่ามันรัดแล้วก็เข้ารูปกับตัวเท้าเราได้ดีมากๆนะครับข้างหลังอย่าไปสนใจเนาะรกนิดนึงดูที่รองเท้านะครับ <laughs> โทษทีโอเคบริเวณ midfoot เนี่ยบริเวณตัวกลางเท้าเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าความเท้ากว้างของผมเนี่ย มันอาจจะมีความพอดีแล้วก็กระชับระดับหนึ่งเลยอะเกือบและเกือบจะล้นละแต่ว่าความยาวกำลังดีเลยครับความยาวเหลือนิ้วโป้งกดได้นะครับตัว toe box โอเคกว้างพอดีไม่ได้กว้างมากส่วน midfoot เนี่ยจะค่อนข้างกระชับแล้วก็รัดเข้ามาเลยนะครับ สำหรับตัวความรู้สึกโฟมครั้งแรกนะครับเดี๋ยวลองกดให้ดูนิดนึงไหม กดไหนเดีย ข้างขวาไหมออกแรง ลองกดโฟมให้ดู ปึ๊บ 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 ก็เป็น character ของโฟมที่แน่นนะ แน่น firm เหมือนอะไรดีอะ ความรู้สึกผม จะเหมือนโฟมอะไรดีวะเนี่ย ถ้าเป็น ASICS ก็อาจจะแบบคล้ายๆ FF Turbo มั้งคือแน่นๆน่ะ แน่นๆแข็งๆอาจจะคล้ายๆ Magic Speed 2 แต่ว่าไม่กระด้างขนาดนั้นนะ เดี๋ยวต้องลองวิ่งอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ โอเคแล้วก็รูปทรงเนี่ยก็ค่อนข้างเป็น Meta Rocker นิดนึงดูจากปลายเท้านะครับมันเชิดนิดนึง ก็มีความกลิ้งนะเวลาลงเท้าเนี่ยสัมผัสได้เลยว่ามันมีความนูนๆอยู่ตรงกลางฝ่าเท้าเพราะฉะนั้นมันเอาไว้กลิ้งได้เลยแหละการออกแบบโทษนะครับการออกแบบตรงเนี่ย ผมว่า ตรงเนี้ยมันน่าจะช่วยในการกลิ้งได้เลยหน้าเชิดระดับหนึ่ง แต่เป็นหน้าเชิดที่ ยืนได้มั่นคงไม่เหมือนแบบ Xtep นะครับ Xtep 160 หรือว่าอย่าง Rocket X2 เนี่ยยืนแล้วมันจะแบบเชิดจนเอ็นอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ขนาดนี้นะแต่มันจะมีความรู้สึกเอ็นแต่อันเนี้ยคือก็ยังเต็มฝ่าเท้าอยู่นะครับส่วนความมั่นคง อาการล้มผมว่าน้อย อาการล้มผมยังไม่เจอนะเพราะว่าเท้าขวาของผมมีการล้มในนิดนึงตัวนี้ก็รู้สึกว่าไม่ได้ล้มมากนะครับไม่ได้ล้มมากเดี๋ยวไปลองวิ่งแล้วว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันเพราะว่าถ้าเราลองดูเนี่ย จะเห็นไหมเนาะ คืออย่างที่ผมบอกว่าช่วงกลางเท้าหรือว่า midfoot อ่ะมันจะค่อนข้าง พอดีกระชับนิดนึงเพราะฉะนั้นเนื้อเท้าตรงเนี้ยมันจะแบบล้นๆมานิดนึงแต่ว่าก็ไม่มีอาการรู้สึกว่าล้มในอะไรนะเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่งเอาเป็นว่า การล้มเนี่ยน้อยน่าจะไม่มีความมั่นคงผมว่า โอเคเลยนะครับแล้วก็ความกระชับนี่ดีมากนะอาการเนี่ยยังไม่ได้ล็อกมัดเชือกล็อกข้อเท้าอะไรเลยก็รู้สึกว่า แน่นนะไม่น่าหลุดลองเหยียบโฟม ก็ แน่นแหละเป็นสไตล์แบบ แน่น firm เนาะถามว่านุ่มไหมก็ไม่ได้กระด้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้นุ่มขนาดนั้นนะ ผมว่ามันน่าจะดุพอสมควรเลยสำหรับดาวหางคู่นี้เนาะ เดี๋ยวเอาไปลองวิ่งดูแล้วกันนะครับก็สำหรับสัมผัสแรกนะครับก็บอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่แนว แน่น firm เนาะแล้วก็มีความกลิ้งแต่ว่าเดี๋ยวความไหลอะไรต่างๆเดี๋ยวผมไปลองดูเนาะ ยางก็น่าจะหนึบไหมอ่ะเดี๋ยวไปลองดูอีกทีแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเรื่องไซส์ ถ้า เท้าปกติผมแนะนำว่าอยากใส่สบายเพิ่ม 0.5 ดีกว่าตรงไซส์ได้หรือว่าเพิ่ม 0.5 นะครับถ้าคนเท้าเรียวเท้าปกติแต่ถ้าคนเท้ากว้างบวกอย่างน้อย 0.5 แน่นอนนะครับแต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าทางแบรนด์นะครับหลังจากสั่งซื้อแล้วเนี่ยเขาก็สามารถลองไซส์ได้นะครับถ้าไซส์ใส่ไม่ได้ก็ส่งคืนเปลี่ยนไซส์ได้อันนี้ ผมชอบอย่างหนึ่งนะแบรนด์ไทยแทบทุกแบรนด์เลยนะเขาใส่ใจเรื่องตรงเนี้ย ใส่ไม่ได้ก็เปลี่ยนไซส์ได้เลยเนาะไม่ต้องกลัวแต่คำแนะนำจากผมก็คือเพิ่มไซส์ดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวไปลองวิ่งให้ดูแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปสรุปส่งท้ายคลิปสั้นๆอีกสักนิดหนึ่งนะครับ Halley Series และนั่นก็เป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับสเปครายละเอียดต่างๆนะครับของเจ้าตัว Unpause Halley Series คู่นี้นะครับรวมไปถึงการ on feet ความรู้สึกแรกของการสวมใส่นะครับของเจ้าตัว Unpause คู่นี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะนำไปทดลองนะครับใช้งานลองวิ่งดูก่อนทุกประเภทเลยนะเดินวิ่งช้าวิ่งเร็วจ็อกกิ้งวิ่งเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวเอาไปลองให้หมดเลยและเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังใน EP 2 แล้วก็ EP ต่อๆไปนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว Unpause Series นิดนึง อันนี้ลองงอดู เฮ้ยมันมีความยืดหยุ่นได้นี่มีแผ่นคาร์บอนแทรกกลางอยู่นะแต่ว่ารองเท้าหลายๆแบรนด์บางที Super Shoes เนี่ยมันจะแบบไม่ค่อยงออย่างนี้เนาะแต่นี้มีการงอแล้วก็ดีดตัวได้น่าสนใจน่าสนใจนะครับมาถึงเรื่องราคานะครับราคาจำหน่ายของเจ้าตัว Unpause Halley Series นะครับราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 4,690 บาทนะครับแต่ว่าทางแบรนด์แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายต่างๆเนี่ยก็จะมีส่วนลดนะครับราคาจำหน่ายจริงๆก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,890 บาท 3,800 แล้วได้รองเท้า งานประกอบดีๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นรองเท้าคาร์บอนคู่แรกรุ่นแรกของตัวแบรนด์นะครับผมว่าคุ้มนะ ราคาไม่ถึง 4,000 นะ 3,890 3,890 ได้รองเท้า carbon shoes ผมว่าน่าสนใจเลยนะครับ ก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับ ในเพจแฟนเพจ Unpause ก็ได้นะครับ หรือว่า IG ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ขึ้นลิงก์ให้นะครับ แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายร้านค้าต่างๆ ก็จะมีหลายๆร้านนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันแล้วกัน ผมมองว่าคุ้มนะสำหรับราคานี้น่าเอามาลองนะ ไม่ถึง 4,000 บาทนะครับสำหรับเจ้าตัว Unpause Halley Series ยังไงเดี๋ยวรีบเอาไปทดลองใช้งานนะครับ วิ่งในรูปแบบต่างๆ แล้วเดี๋ยวจะเอามาเล่าใน EP 2 นะครับ หลังจากการใช้งานตัวนี้ให้รับชมรับฟังอีกครั้งหนึ่งว่า ผมมีความรู้สึกอย่างไรกับมันบ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพูดตามความจริงเลยว่ารู้สึกอย่างไรกับมันนะครับ ฝากติดตามในคลิปหน้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบขอบพระคุณนะครับ Unpause Thailand นะครับ อีกครั้งหนึ่งที่เซอร์ไพรส์นะครับ จัดส่งรองเท้า Unpause Halley Series คู่นี้นะครับ มาให้ผมได้ทดลองใช้งานนะครับ แล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ต้องขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณแบรนด์ Unpause จริงๆ ผมนึกว่า ลืมไปแล้วตั้งแต่ช่วงที่ปลายปีที่มีprototype มาให้อ่ะ ยังส่งมาให้อีก เซอร์ไพรส์มากเลยแบบ ปลื้มใจครับ ขอบคุณจริงๆ อันนี้ไม่ได้เวอร์นะ รู้สึกแบบดีใจตอนแรกที่แบบ มาถึงไม่ได้รู้ไง เพราะแบรนด์ไม่ได้บอกก่อน มาถึงแบบเฮ้ยกล่องอะไรมาส่งวะ ดูจากหน้าซอง Unpause แกะออกมา โอ้โห เซอร์ไพรส์ ขอบคุณจริงๆครับ Unpause นะ ขอบคุณจริงๆนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าหลังจากทดลองใช้งานเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวผมเอามาเล่าให้ฟังนะสำหรับคลิปนี้หากถูกใจฝากกด subscribe ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ บางครั้งก็ดีบ้าง หรือว่าไม่ดีบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ จาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แบรนด์ไทยแบรนด์ดีนะครับ ไม่ต้องรอรีวิวจากผมก็ได้ไปซื้อก่อนเลย ราคานี้ เพราะว่าสัมผัสแรกผมว่าโอเคเลยนะ แบรนด์ไทยแบรนด์ดีสนับสนุนแบรนด์ไทยกันเถอะครับ Unpause Halley Series คู่นี้ผมเชื่อว่าไม่น่าจะผิดหวังไม่ต้องรอรีวิวนะ ไปซื้อมาก่อนแล้วเดี๋ยว ไปลองกันแล้วใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูรีวิวของผมนะ EP 2 ว่ารู้สึกเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรสำหรับเจ้าตัว Unpause Halley Series คู่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณ Unpause อีกทีครับ ขอบคุณจริงๆบ๊ายบาย